อ่าและแล้ว เราก็มาถึงนะครับ รู้สึกว่า จานเพลินจะ รีบกว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงครอบครัวครับ ต้องรีบมาครับ อ่า ใน ด้านนี้
อะไรพี่ไปไหนกันมา
อ้าวตอบครับตอบ
วันนี้
ไปสอบ
วันนี้ไปไปทางไหน
ไปสอบมา
สอบใบขับขี่จักรยาน
ก็ไปเนี่ยครับไปทัวร์ตามที่น้องๆยังไม่เคยไปครับ
ไป
ไหนยังไม่เคยไป
แต่ทีมคนหล่อ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าน้องๆเพิ่งจะกลับมาครับอินดี้แมนเพิ่งมา
ไปไหนมาเส้นไหนเส้นไหน
เด็กทีม
ไปจัดรายการวิทยุมาสามสิบนาที
สุดยอด
ที่ไหน
อันนี้รวมกัน
ที่บ้านดู
ประมาณสามร้อยกว่าได้ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
แค่สองร้อยกว่า
สองร้อยยังไม่
ทำไมกลับมืดกลับค่ำยังอะฮะ โอ้โห สุดยอด
มีขับมาเสริมกัน
วันนี้ทีมคนหล่อไปไง
ครับ
เอาเสื้อมาซ่าไปเนี่ยเสื้อทีมฟุตบอล
คนเดียวมึงเลยเหรอ
อ่ามาแล้วเหรอ
พี่เชื้อจะกินขนม
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ชุดละสองร้อย
โอ้โหทั้งกางเกงทั้งเสื้อ
ถูกเหมือนคราว
อ๋อได้ได้ครับ
วันนี้กี่โล
จะตั้งเลยนะ
ปลาวันนี้กี่โล
วันนี้ต้องเช็คดูนะครับเดี๋ยวนะครับ